สวัสดีนะครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ ผมอาจจะมาเย็นนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่เวลาประมาณ หกโมงเย็น สิบสาม นาทีนะครับ คลิปวันนี้ก็เป็นของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ แล้วเราก็จะอ้างอิงแผนการซื้อขายทองคำวันนี้เนี่ยนะครับ ไปใช้จนถึงวันศุกร์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มากกว่านั้นนะครับ ผมจะกลับเข้ามาทำคลิปเฉพาะกิจให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เอ่อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เอาไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมมีคลิปเฉพาะกิจเพิ่มเติมเนี่ย ก็มันจะได้เด้งเข้าหาทุกท่านได้ทันทีนะครับ ผมขอสรุปแบบสั้นๆเลยนะครับ เพราะที่ว่า เอ่อ ราคาทองคำเนี่ยนะครับ จากเมื่อวันจันทร์ที่ผมให้เอาไว้เนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็เอ่อปรับตัวลงนะครับ หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญลงมาได้นะครับ แน่นอนอาจารย์เติ้งก็ฟันธงเอาไว้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าทองคำเนี่ยมันก็จะลงมาถึงเป้าหมายเนี่ยที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ สุดท้ายก็มาถึงจนได้นะครับ แล้วก็ลงไปแตะจุดต่ำสุดเนี่ยได้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ แล้วตอนนี้ทองคำมันก็มีการเด้ง rebound ตามธรรมเนียมนะครับแน่นอนว่าทองคำตอนนี้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเรียบร้อยนะครับ มันก็มี rebound ขึ้นตามธรรมเนียมเนี่ยมาป้วนเปี้ยนที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เหรียญนะครับ งั้นสรุปตรงนี้เลยว่าตอนนี้เวลานี้นะครับ ทองคำนะครับ ได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางบวกยาวอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยนะครับ เอ่อ ทีนี้สิ่งที่ท่านต้องทราบก็คือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับมันจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งได้เนี่ยนะครับ ราคาทองคำเนี่ยมันจะต้อง rebound ขึ้นไปนะครับ ต้องสามารถทะลุราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญให้ได้นะครับ ทองคำเนี่ยถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับ ก็จากเดิมนะครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มเสียสมดุลเล็กน้อยนะครับ ย้ายตำแหน่งมาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ เอ่อ หลายคนอยากรู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยมันจะสามารถขึ้นต่อได้อีกไหมนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้มัน rebound ขึ้นมาแล้วนะครับ จะ rebound ขึ้นกลับไปได้อีกเท่าไหร่นะครับ ก็ตอบแบบนี้เลยนะ ทองคำนะครับ มันจะขึ้นต่อได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ด่านเดียวเลยนะครับ ก็คือที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ หนึ่งแปดห้าเจ็ด นะครับ โอ้ขอโทษนะครับ อ่า ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับมันสามารถทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้นะครับ อ๋อทองคำมันก็จะขึ้นต่อนะครับก็ไปถึงเป้าหมายกำไรที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับมันยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะทองคำนะครับจะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะกลับลงมาที่เดิมครับที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับจุดที่พีคที่สุดก็คือว่าอย่าให้ราคาทองคำครับมันร่วงนะครับต่ำลงมาเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญลงมาได้รอบนี้นะครับทองคำเนี่ยลงยาวเลยนะครับมันจะไปถึงเป้าหมายที่ผมบอกเอาไว้เมื่อวันจันทร์นะครับสามารถมองลงเนี่ยได้ถึงประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญได้เลยนะครับนี่ก็คือในส่วนที่ผมมองเอ่อมองเอาไว้นะ ส่วนใครรอซื้อของถูกนะครับก็ให้รอทองคำครับย่อลงมาที่กรอบ หนึ่งแปดสี่หนึ่ง จนถึง หนึ่งแปดสี่สาม นะครับนี่คือกรอบแรกที่ทยอยเข้าซื้อได้นะกรอบสองก็คือ หนึ่งแปดสองศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดสองห้า นะครับก็คือสามารถทยอยเข้าซื้อได้แล้วก็กรอบสามครับอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์ห้า จนถึง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะครับก็ค่อยๆเก็บซื้อเอาละกันนะครับ ถามว่าตอนนี้ซื้อได้ไหมนะครับตอบเลยครับตอนนี้อยากซื้อซื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญลงไปได้เนี่ยนะครับท่านต้องยอมคัดลอสหรือว่าตัดขาดทุนไปนะครับท่านกล้าไหมจะซื้อตอนนี้นะครับซื้อได้ซื้อเลยหลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดสี่หนึ่ง นะครับต้องคัดลอสอย่างเดียวเลยนะครับแต่ถ้าโดยส่วนตัวแล้วอาจารย์เติ้งครับขอเลือก ฝั่งเปิดขาย sell มากกว่าเพราะว่าตอนนี้ทองคำมันเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวแล้วนะครับตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยป้วนเปี้ยนที่ หนึ่งแปดห้าสาม หนึ่งแปดห้าสี่ นะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ย มันยังไม่ผ่าน หนึ่งแปดห้าเจ็ด นะครับยังไงเดี๋ยวมันก็ถูกตบกลับลงมานะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดมันผ่าน หนึ่งแปดห้าเจ็ด ขึ้นไปได้นะครับก็ คนที่เล่นขาย sell อยู่ก็ยอม stop loss หรือตัดขาดทุนไปนะครับเห็นไหมว่าถ้าเกิดคุณเปิดขายที่ประมาณ หนึ่งแปดห้าสาม เนี่ยนะครับแล้วทองคำมันขึ้นไปผ่าน หนึ่งแปดห้าเจ็ด เนี่ยคุณขาดทุนแค่ประมาณ สามสี่ เหรียญเองนะครับ ก็มันขาดทุนน้อยกว่าการที่เราจะเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy ตอนนี้แล้วไปตัดขาดทุนที่ หนึ่งแปดสี่หนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นแง่คิดนะก็แล้วแต่ว่าใครชอบสไตล์ไหนนะครับ แล้วก็ โอเค ถ้าเกิดราคาทองคำนะมันผ่าน หนึ่งแปดห้าเจ็ด ขึ้นไปได้นะครับ ก็เปิดซื้อตามขึ้นไปละกันนะครับ อย่างน้อยๆก็ไปทำกำไรเพิ่มเติมได้ที่ประมาณสัก หนึ่งแปดหกห้า จนถึง หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ได้นะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ อาจจะไปจบที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ ส่วนใครอยากเปิดขาย sell ตอนนี้นะครับ ก็ให้ตั้งเปิดขาย sell stop รอเลยไม้แรกนะครับ ที่ราคา หนึ่งแปดสี่แปด นะครับ ไปรอปิดกำไรที่ หนึ่งแปดสี่สาม ไม้สองเนี่ยตั้งเปิดขายที่ หนึ่งแปดสี่สาม ครับ ไปปิดกำไรที่ หนึ่งแปดสามแปด ไม้สามครับ ไปตั้งเปิดขาย sell stop ที่ หนึ่งแปดสามแปด ครับ ปิดกำไรที่ หนึ่งแปดสามสาม แล้วก็ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดขายที่ หนึ่งแปดสามสาม ครับ หลุดลงไปได้ก็รอปิดกำไรที่ หนึ่งแปดสองห้า นะครับ แล้วก็ไม้ที่ห้า ไม้สุดท้ายครับ ตั้งเปิดขายที่ หนึ่งแปดสองห้า ครับ หลุดลงไปได้ก็รอปิดกำไรที่ประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า เหรียญได้เลยนะครับ อ่ะ ก็จบในส่วนของ Goldspot นะ ในส่วนของคนเล่นทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เล่นตามแผนนี้นะ คือสำหรับทองคำแท่งนะครับ ก็ทองคำเนี่ยมันจะขึ้นต่อได้ไม่ได้เนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับด่านที่ราคา สามหมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ถ้าราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันยังไม่สามารถ rebound ขึ้นไปผ่าน สามหมื่นหกร้อย บาทนะ ทองคำเนี่ยมันจะถูกตบกลับลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดมันผ่าน สามหมื่นหกร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ ซื้อตามเลยครับ เพราะทองคำมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางนะครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นเก้าร้อย บาทต่อบาททอง ต่อมาครับ แต่สมมุติทองคำยังไม่สามารถผ่าน สามหมื่นหกร้อย บาทขึ้นไปได้นะ ทองคำเนี่ยมันจะถูกตบกลับลงมานะครับ กลับมาที่ราคาประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ท่านจะได้เห็นทองคำครับ หลุด สามหมื่น บาทต่อบาททองก็คราวนี้แหละครับ เอ่อ ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ มันหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทลงมาได้นะครับ ใครอยากเปิดขายเซลล์ก็เปิดขายลงมาได้เลยนะครับ ตามมาก่อนนะครับ หลุดต่ำกว่า สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทลงมาได้นะครับ ไปรอปิดกำไรที่ สามหมื่นหนึ่งร้อย จนถึง สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถหลุดต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทลงมาได้ด้วยนะครับ เปิดขายตามไปอีกครับ ไปปิดกำไรที่ สามหมื่น บาทถ้วน แล้วก็ถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถหลุดต่ำกว่า สามหมื่น บาทถ้วนลงมาได้นะครับ ไปรอปิดกำไรที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ มันจะไปจบที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททอง ส่วนใครอยากซื้อนะครับ ก็รอทองคำครับ มันทะลุราคา สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ ก็ทะลุขึ้นไปได้ก็ไปปิดกำไรที่ สามหมื่นหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็ไม้สองเนี่ยก็รอซื้อที่ สามหมื่นหกร้อย บาทครับ ทะลุขึ้นไปได้ก็ไปรอปิดกำไรที่ สามหมื่นเจ็ เจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาสุดท้ายครับ ตั้งเปิดซื้อไว้ที่ สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ก็รอปิดกำไรที่ราคาประมาณ สามหมื่นเก้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับนี่คือในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะครับ สรุปเพียงแค่นี้นะครับ สิบ นาทีสั้นๆนะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ผมมาเพิ่มเติมอัปเดตให้นะครับ แล้วก็อิงจากบทความเมื่อวันจันทร์ละกันนะครับ แล้วถ้าเกิดคืนนี้หรือพรุ่งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็อาจจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ